นี่ มันจะเป็นแบบ กะโหลกของเราตรงใต้โหนกเนี้ยเลย ลองเอากดลงไปดู คราวนี้เราใช้สีอะไรเอ่ยดูกัน เราใช้สีนี้ บัก
Killing me softly with his song, killing me softly
คัดเบ้าเล็กๆ
song, telling my whole life with his
ก็ ให้มันเห็นว่าเออเรามี เบ้าบ้างเล็กน้อย
He sang as if he knew me,
ที่บอกว่าอันนี้เรา คัดเบ้าให้มัน แลดูลึกลงไปเหมือนมีเบ้าตาลึกลงไป
I wasn't there. And he just kept
ทิ้ง ตาลึกเข้าไปละ
singing, singing clear and
ยากเนอะ คนทำไม่เป็นก็จะบอกยากเนอะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงปลายน้ำตาลสีสม็อก อ่าเห็นไหม โอ้ย ลำบาก สม็อกอันนี้ ตึง ตึง ตรงนี้นะคะเราจะลงตรงนี้แล้วก็จะเบลนให้มันเข้ามา เหลือบๆกับสีทองที่เราใส่ไป ปลายนี้ การแต่งหน้าโทนนี้เราก็แต่งไปได้ทุกที่นะคะ แต่งไปทำงาน แต่งไปงานอะไรอย่างนี้ ตาลเข้มมาแล้ว มันจะชัดขึ้น จากไอ้ตรงที่เราไปบล็อก ให้เรามี เอ่อ บล็อก บล็อกตา ตึง ตึง เสร็จแล้วเราก็จะ blend ละ blend ตา blend สีตาโดยใช้แปรง blend เราแบบอะไรก็ได้ ที่มันสามารถจะ
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us,
มองไกลๆเห็นไหมเอ่ย
above us, only sky.
ทีเดียว พอหลับตาลืมตา อ่ะ
People
เห็นเนอะ เห็นเหมือนกัน สำหรับใครที่คิดว่าอันนี้มันยังอ่อนอ่อนไป ก็อาจจะใช้ ตัวสี
Imagine there's no countries.
Dark Horse ตัวนี้ ใส่ไปนิดๆนิดเดียวพอเพราะว่าสีมันเข้มมาก
To do
ตรงบริเวณไหน หางตานี่
to kill or die for, and no religion too.
เราบอกแล้วว่าเราจะเน้นให้ดวงตาโตถูกปะเราก็ต้องเน้นตรงช่วงเนี้ยให้มันแลดูแบบ ดวงตากลมโต
Living life in peace.
ตึง
You may say I'm a dreamer,
อืมอืมอืม มายังตาเหลือโตขึ้นละ
but I'm not the only one.
แนวอย่าลืมที่เราต้องทาใต้ตาด้วย
I hope someday
ใช้ เราใช้ Dark Horse เหมือนกัน
you join us,
สีน้ำตาล เหลือบ
and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder
เป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบากเนอะต้องมาเขียนใน
if you can.
ใต้ตาเหลือกตาเขียนอะไรเงี้ย
No need for greed or hunger.
การทาสีน้ำตาลจะทำให้หน้าเราดูหวานขึ้น กับการที่เวลาเราลง อ่า
Imagine all
อายไลเนอร์แบบดินสอที่
people
under ข้างในตรงนี้ สีดำมันก็ทำให้ตาดูโหด แต่อันนี้เราอยากได้หวาน สีหวานเหมาะกับกับสาวๆที่แบบว่าเพิ่งจบรับปริญญาอะไรประมาณนี้ไม่อยากให้มันดุมาก
I'm a dreamer, ooh, but I'm not the only one.
จึง เรามาดูว่ามันเป็นเบ้าลงไปละ
I hope someday
ถัดมา ทำการ
join us,
เคลียร์ครีมตรงนี้เพื่อให้โหนกปากคิ้วแลดู
and the world will be as one.
ชัด แล้วก็แลดู เหมือนยกขึ้น สูงขึ้น โดยการใช้สีนี้ Virgin สีขาวสุด
No
ทำความสะอาด และเป็นการทำให้ คิ้วชัดขึ้น ใต้นี้ จนถึงหัวตา อาจจะไล่ลงมาถึงตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเลอะ
Love, it is
ตึง
river
อืมถัดมา
that
ใช้พาเลตนี้เสร็จแล้วก็เก็บ
in the
ถัดมาแล้วเราก็มา
Some say love
ปัดขนตา เออดัดขนตาก่อน เราจะได้มาปัดขนตากัน ตึ้งดัดขนตากัน
your soul to bleed.
โอ๊ย
Some say love, it is a hunger,
เอ่อ ไม่รู้นะ เพราะว่า เอ่อ ตอนแต่งหน้ารับปริญญาวันซ้อม ซ้อมย่อยกับซ้อม ซ้อมย่อยกับซ้อมใหญ่เนี่ย เอ่อ ใส่ขนตาได้ไง ใส่ขนตาปลอมได้ แต่วัน วันจริงเขาไม่ให้ใส่บางสถาบัน แต่ก็วันนั้นเราก็ไม่ได้แต่งมาไม่ใส่ไป แต่พอเข้าไป เอาตายละ เธอขนตาเด้งกันมาเชียร์ สรุปว่าใส่ได้หรือไม่ได้ก็ ก็งงเหมือนกัน แต่ไม่ได้ใส่ไปปัดมัสคาร่าให้มันขึ้นกันไป ก่อนเราจะติดขนตาปลอมแล้วก็ เอ่อ ปัดมัสคาร่าขนตาจริงของเราก่อน เพื่อให้มันเป็นทรงไปรองรับกับขนตาปลอม อันนี้เอาลืมลืมลืม อันนี้จะใช้ Maybelline New York ตัวไหน Volume Express ตัวใหม่ล่าสุด เขาบอกว่าขนตาจะเด้งมาก จริงหรือเปล่า บอก
It's the one who won't be taken,
ก็เด้งอยู่นะ ขึ้นอยู่นะ
who cannot seem to give, and the soul
เทคนิคการดัด เอ่อ ปัดขนตาล่าง ก็ เอ้ย ขนตาบน ไม่ใช่ ก็ส่องกระจกไปไว้ข้างล่าง แล้วก็มองเอา มันก็จะเห็นตาได้ชัดขึ้น ตึง เห็นไหมว่ามันขึ้น อ่ะ ใกล้ๆ ตาจริงก็เด้งขึ้นมา เห็นไหม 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 ตึง และข้างล่าง ข้างล่าง ก็ให้เราทำกระจกแบบนี้ กระจกสูง จะมองลง
For the lucky and the strong. Just remember In the winter,
เป็นเทคนิคการปัดขนตา
far
สำหรับบางคนที่ไม่ถนัดการปัดแบบธรรมดาอย่างเงี้ย ปัดแบบนี้ขนตาบน ปัดแบบนี้ขนตาล่างแล้วเหลือบตาลง ก็จะ ตึงมันก็ขึ้นมาละ
that with the
ขอเก็บรายละเอียดเล็กน้อย เออ ที่มันเลอะขนตาล่าง อืม อืม คราวนี้ขนตาเราก็ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม อืม เรามาติดขนตาปลอมกันดีกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เราเตรียมไปแล้วนะ มันอยู่นี่ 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 ขนตาปลอม ก็แล้วแต่ใครชอบเยอะก็เยอะไป เพราะว่ามันซ้อมย่อยเราก็อาจจะถ่ายรูปกันสวยๆ ก็นี่อ่ะ ก็ติดกัน ส่วนกาว อันนี้ก็ตลาดตลาดทั่วไปเลย ยี่สิบบาท เห็นไหม
Hey Jude,
ยี่สิบบาทนี่ก็ ติดทนอยู่
don't make it bad.
นาน เหมือนกัน
Take a sad song and make it better.
ไป ก็แล้วแต่ ว่าใครอยากได้ อยากได้ขนตาเด้งๆ หรือจะหวานๆ หรือจะคาวาอี้อะไรอย่าง
Remember to let her into your heart.
นี้ก็ จัดไป
Then you can start
เป่าเล็กน้อย
to make it better.
<coughs>
Hey Jude, don't be afraid.
ข้างนี้ก่อนละกัน
You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better.
ดึง อ่ามันยังเห็นกาวขาวๆอยู่เลย ไม่เป็นไรรอมันแห้งนะคะ
And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain.
ใช้ตัวช่วย
Don't carry the world upon your shoulder.
พัดของเรา ในระหว่างที่รอก็ติดข้างหมดไปเลย
For well you know that it's a fool who plays it cool
บีบ มัน สำหรับใครที่ชอบ
by making his world a little colder.
ขนตาเวอร์ๆก็ให้ แนะนำว่า เออ อุ๊ยเยอะไป เอ่อ แนะนำว่าสองชั้น ติดขนตาสองชั้น ทำยังไงก็คือ ชั้นแรกก็อาจจะแบบว่าอันที่มัน ยาวๆ
Hey
ชั้นที่สองก็แฉกๆเยอะๆอะไรเงี้ย อันนี้ของ ปุ๋ยก็ทำสองชั้นเหมือนกัน
don't let me down.
ว้ายกาวเยอะ ไปนี่
You have found her, now go and get her.
ส่วนตัวช่วย ที่สำหรับคนที่ไม่ถนัดก็จะ <laughs> ปุ๋ยจะใช้แหนบเนี่ยแหละ การ
Remember to let her into your heart,
จัด ตาลงไปไว้บนเปลือกตา
Then you can start
นี่ ขออนุญาตใช้กระจก
to make it better.
นี่
So let it out and let it in. Hey Jude, begin. You're waiting for someone to perform with. And don't you know that it's just you? Hey Jude, you do. The movement you need is on your shoulder.
ตึงตามมาละ
Hey Jude,
ตึงอันนี้ยังไม่
don't make it bad.
แห้ง พัก
Take a sad song and make it better. Remember
เอ๊ะเท่ากันไหม
to let her under your skin.
เช็คด้วยนะคะบางที ข้างนี้สูงไป
Then you begin
ข้างนี้ต่ำข้างนี้สูง เวลาลืมออกมาก็จะ
to make it better.
ตลกตลก อ๋อตึงขนตาเรามาแล้ว ดู โตขึ้นเพราะว่าแบบเรามีการขัดเบ้าแล้วก็เบลนตรงนี้ให้มันเข้มมันก็จะแลตาโต
Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious?
เมื่อเราใส่ ขนตาปลอมเสร็จแล้วก็ปัดมัสคาร่าให้ขนตาจริง
Less than one minute old. I never thought true love would be making one
เอ่อเขาเรียกว่า ผสมปนเปกับขนตาปลอม เธอมองไม่ได้หรอกว่าฉันใส่ขนตาปลอม
as lovely as she. But isn't she lovely?
ก็ แบบ
From love. Isn't she pretty?
เรียกว่าให้ไม่เกิด
Truly the angel's best.
คนที่มองว่าโอ๊ย ตายแล้วใส่ขนตาปลอมแล้ว ก็แบบ
Boy, I'm so happy.
ขนตาจริงก็ชี้เด่ออกมาอะไรเงี้ยไม่เอานะ จ๊ะไม่สวย
We have been heaven blessed. I can't believe
ไอ้นู่น นี่หาย
what God has done to us.
นะ
He's given life to one.
เงือกาวมันติด
But isn't she lovely?
ตรงนี้ ก็เคลียร์หน่อยอ่าเสร็จแล้ว
Made from love.
คราวนี้เราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะสาวๆอายไลเนอร์ก็จะใช้ไลฟ์ฟอร์ดสีดำ
Isn't she lovely? Life and love are the same. Life is Aisha,
เขย่าเขย่า ตายแล้วคลิป
the meaning of her name.
สามสิบห้าแล้ว ก็เขียน
Blondie, it could have not been done without you who conceived the one
ให้ชิด ให้ชิดกับขนตา มากที่สุดนะคะ
so very lovely, made
แล้วแต่ว่าอยากจะวิงแค่ไหนวิงเยอะวิงน้อยอะไร
from love.
Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than one minute, oh.
มันเลอะตรงนี้ด้วย
I never thought love would be
ก็เก ลี่ยๆมัน
making one as lovely as she, but isn't she lovely?
เอามันออกไป ตาโตขึ้นมาทันที
Made from love. Isn't she lovely?
แปลกนะผู้หญิงเวลาแต่งหน้าแต่งตา
But isn't she lovely?
ปากเปิกจะไปหมดเลย
Isn't she lovely?
เขียนให้มันลากขึ้นมา
Made from love.
จบกัน
Isn't she lovely? Mm-hmm. Isn't she lovely?
ตึง
Made from
ถ้าใครยังคิดว่าตามันไม่คมพอก็แนะนำว่าให้เอาเขียนข้างล่างด้วย
But isn't, isn't, isn't
นะจ๊ะ เก็บรายละเอียด
from love?
ตาเราก็แลกลมโตเวลาเราถ่ายรูปตาก็แลดูโตขึ้นแล้วถัดมาเมื่อตาเสร็จแล้วก็แก้ม วันนี้ปุ๋ยใช้ของ Majorica Majorica Cheek สักอย่าง จำไม่ได้เหมือนกันสี โอ อาร์ สามหนึ่งสาม ตัวนี้จะเป็นครีม เอ้ยเป็นเนื้อ บลัชออนแบบน้ำ อืม สวยดีนะ อันนี้ใช้สีส้ม ซึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่สียังไงก็ลองไปดูที่บูธมาจอนะคะ ก็แตะไป แตะ เดี๋ยวเยอะไปเราก็จะกลายเป็นตูดลิง อ่ะ แล้วก็ใช้มือ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็อยู่ทนอยู่นานด้วยเหมือนกัน
Is for the only one
อื ม เราลองก็
I see.
ยิ้มดูนะคะ ว่าโหนกแก้มของเราอยู่ตรงไหน ก็แปะลงไปที่โหนกแก้ม
Very, very
ตึงๆ
extraordinary.
โอเค แค่นิดเดียวเอง คุ้มมาก
More than
ซื้อตอนลดนะ <laughs> คุ้มมาก
one that you adore can love
และสุขภาพดีด้วยสีส้มแล้ว จากนั้น
to you.
ตึง
Love
เราก็มาไล่ดั้ง
more than just
เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราจะถ่ายรูปออกมาโดยไร้ดั้งไม่ได้
two.
อ่ะ
Two and love can make it.
bronzer ของเรา หรือเราก็จะใช้ bronzer หน้าแล้วก็ดั้งของเราด้วยก็จะเป็นเอ็น
Please don't break it.
วายซี ตัวนี้
Love was made for me and you.
ตึง อุ้ยอุ้ย ก็มา
L
ทำให้เกิดดั้งกัน
is for the way you look at me.
เถอะนะคะ
O is for the only one I see.
ขอบ ถ่ายรูปออกมาแล้วได้ดั้งโด่งดั้งพุ่ง
V is very, very
ดั้งพุ่งออกมา
extraordinary. E
ตึง
is even more than anyone that you adore can love.
ยังไงดี
Is all that I can give to you.
ตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ จนถึงนี่
Is more than just a game for two.
บางคนถ้าจมูกใหญ่ก็เก็บปีกจมูกโดยการ ทาลงไป
Two in love can make it.
อย่าลืมที่ว่าต้องเกลี่ยให้ มันไปกับสีผิวด้วยนะคะไม่ใช่แบบ
Take my heart and please don't break it.
ว่าน้ำตาลอยู่ ตรงแค่ตรงนี้
Love
จึง ดั้งมาละ
was made for me and you.
ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอ ยังพุ่งไม่พอ เดี๋ยวจะมีว่ามันจะพุ่งออกมายังไง
It's for the way you look at me.
คราวนี้เรา bronzer ทั่วหน้า เอ่อ ระหว่างตรงนี้ โครงหน้าตรงของเราที่มันมีกรามไม่เอาว่ากราม
It's for the only one I see.
ใหญ่ เอาออกไป ตรงนี้ โหนกสูงอ่ะ ไม่เอาเอาออกไป
Is very, very
ตรงหน้าผากกว้าง อ่ะ เอาออกไปนะคะ
extraordinary.
ก็ตรงนี้
Is even more than anyone that
โอ้ยเหนียง เอาออก ใครตรงนี้เหนียงเยอะก็เอาออก
can love. Is all that I can give.
กราม ตายแล้วกรามโตมากเลยเอาออก
Love
โหนกสูง เอาออก
is more than just a game for two.
ปกติเขาจะแบบตรงนี้เป็นเลข
Two in love can make it.
สามอย่างนี้
Take my heart and please don't break it.
แต่ยังไงก็ช่วยดูด้วยนะคะ ไม่ใช่หันข้าง มาปืดตรงนี้มา
Love was made for me and
ทาทาสีเท่ากัน อ่ะ ตรงนี้ ก็ bronzer ระหว่างไรผมถ่ายรูปมามันจะได้แบบโครงหน้าที่สวยงามแล้ว V shape ด้วยโดยตัวเราเองอืม เย่โครงหน้ามาละ ดึงดึงเสร็จ bronzer หน้าและ อุ้ย ใช้ผิด และจมูกมาแล้ว สุดท้าย เอ้ยยังไม่สุดท้ายสิ คราวนี้เราจะมาไฮไลท์กันก่อนจ้า ไฮไลท์ดังพุ่ง วันนี้ขอนำเสนอ Bobbi Brown ตัวนี้
Mm.
ให้เป็น
Don't go changing
ดังพุ่งก็ใช้สีนี้ บนสุด
to try to please me.
ปาดเข้าไป
You never let me down before.
ปาดเข้าไป ดึงดึงโอ้ยต้องเช็คก่อนนะคะ
Don't imagine
เดี๋ยวมันพุ่งแค่ตรงนี้กลายเป็นนอ
you're too familiar, and I don't see you anymore.
พุ่งแล้วดังพุ่งแล้ว แล้วใต้ตาค่ะ ระหว่างตรงนี้
I would not leave you
ก็ ใช้สีผสมกันได้หมดเลย
in times of trouble.
นี่
You never could have come this far.
ใต้ตาเพื่อ ให้ใต้ตา แลสว่าง
Mm-hmm.
ตึ้งดึง
I took the good times, I'll take the bad times.
กระจกไม่หันมาหาเรา และหืม หน้า กลางนี้
I'll take you just the way you are.
ตรง ช่วงนี้ แล้วถ่ายรูปออกมาก็จะ นี้ สวยงาม
I need to know that you will always be the same old someone that I knew.
ห้า
Mm, what will it take till you believe in
คราว นี้ได้ขนตาแล้ว ได้แก้ม ได้ดั้ง เสร็จแล้วก็เหลือปากสิ่งสุดท้าย
me that I believe in you?
ปากอันเย้ายวนนะคะ ก็ลองเขาเรียกว่าลงลิปบาล์มก่อน
I said I love you,
อัน นี้ของกูก็จะใช้เป็น ฮิมาลายา
and that's forever.
จากประเทศอินเดียของฝากจากประเทศอินเดีย
There's a promise from the heart. Mm-hmm. I could love you
มีเสียงด้วย
any better.
เพื่อความชุ่มชื้นของปากของเรานะคะ
I love you just the way you
วันนี้เราจะใช้สีปากของชาจากประเทศเกาหลี เช่นเดียวกัน หรืออันนี้เขาก็ให้มารีวิวเหมือนกันค่ะ บอกสีสวยอะสีนี้สวยก็สวยไป ก็เอาใหม่ เอ่อ ก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ
I don't
จะใช้
want clever
เขียนไปเลยหรือจะอันนี้ก็ได้ อันนี้เรา
conversation. I never want to work that hard.
เขียนขอบ เขียน โครงปากอะ
Mm-hmm. I just want someone that I can talk to. I want you just the way you are.
I just want someone that I can talk to.
เราวาดให้มันเป็นโครงก่อนนะคะ แล้วเราก็ถมลงไป
I want you just the way you are, the way you are.
แต่บางคนเอ้ย ชอบ สีเข้มอยากจะเข้มไปวันนั้นก็ได้ แต่คราวนี้แบบตาเราเข้มเราเราก็เลยไม่อยากได้ปากที่มาแย่งซีนลูกตา ก็จะเป็นสีออกนูดๆยังไงดีอะให้ดู สีออกนูดๆยังไงดู
Don't throw bouquets at me.
นูด ชึบ เท่านั้นยังไม่พอเราอยากจะได้ให้มันเย้า
Don't please my jokes too much.
ยวนนิดนึงแล้ว ก็ ใส่กลอสเข้าไปสีใกล้เคียงกัน <laughs> นี่ใกล้เคียงหรือเปล่าสีชมพูก็ไม่รู้
Don't laugh
เลฟ ลอน
at my jokes too much.
สี หนึ่งแปดศูนย์ Pink Pop Rose
People will say we're in love.
ใส่ค่าตรงไหน เอาแค่ตรงกลางค่ะ
Don't sigh and gaze at
ตรง กลางนี่ ทำให้เราดูปากเฉอ ให้เห็นเวลาถ่ายรูปออกมา
your sighs are so
ก็จะเจอเจอ อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม เสร็จละ
Your eyes mustn't glow like
ดั้งได้ ตาได้ ปากได้ แค่นี้ก็สามารถไป
people will say
ถ่ายรูปรับปริญญาได้แล้ว
we're in love.
ก็คือการ ที่พามาทั้งหมดนี้ก็คือ จะแต่งหน้าไปงานก็แบบนี้ได้หรือว่าจะแต่งหน้ารับปริญญาก็ได้นะคะ
Don't start collecting things.
ก็วันนี้ก็ล่วงเลยคลิปนานแล้วเหมือนกันก็ไปก่อนนะคะ
Give me my rose and my
พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมนะคะ แค่นี้ บ๊ายบาย
sweetheart.